เลขมงคลครึ่งเดือนหลัง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครึ่งเดือนหลังของพฤษภาคมนี้เป็นช่วงที่ดาวศุกร์ ดาวพฤหัส และดาวอาทิตย์ ส่งพลังแห่งความสำเร็จ ใครที่กำลังรอข่าวดี หรือโชคลาภอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ เลขมงคลที่เด่นในช่วงนี้คือ หนึ่ง ห้า หก แปด และ เก้า ชุดเลขน่าจับตาได้แก่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หก ห้า เก้า ห้า แปด เก้า หก เก้า เก้า หนึ่ง และตัวเลขสามตัว หนึ่ง ห้า เก้า และ ห้า หก เก้า ตัวเลขไม่ใช่คำทำนายชีวิต แต่เป็นแรงเสริมพลังใจ ให้คุณเดินต่อ อย่างมั่นใจ และมีสติ จงเชื่อในพลังของตัวเอง และจังหวะฟ้าที่พร้อมให้คุณเปล่งประกาย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ จากใจ Lucky Time Studio